วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา แปดนาฬิกา ที่ศาลาประชาคมจังหวัดแม่ฮ่องสอน นายวิบูลย์แววบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมด้วยนายอุดมศักดิ์ขาวหนูนา รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม หน่วยเลือกตั้งล่วงหน้า สสนอกเขต ณ เขตเลือกตั้งที่หนึ่ง จังหวัดแม่ฮ่องสอนโดยได้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตในครั้งนี้ด้วย ซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคัก มีพี่น้องประชาชนมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตกันอย่างต่อเนื่อง การเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตในเขตเลือกตั้งที่หนึ่ง มีผู้ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์จำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง คน โดยจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้ร่วมบูรณาการกับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอนและทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง กำหนดจัดสถานที่เลือกตั้ง ณ ศาลาประชาคมจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนอย่างเหมาะสม มีเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งคอยให้คำแนะนำและดูแลขั้นตอนการลงคะแนนอย่างใกล้ชิด ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมทางการเมืองตามระบอบประชาธิปไตย และกระตุ้นให้ประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของการใช้สิทธิ์ของตนเอง เพื่อเลือกผู้แทนที่มีความรู้ ความสามารถ และเหมาะสมไปทำหน้าที่ในสภาผู้แทนราษฎรต่อไป
นะครับ ก็เช้านี้ที่ในเขตที่เขตหนึ่งในที่พื้นที่แม่ฮ่องสอนเราเนี่ยก็มีคนมาสนใจใช้สิทธิ์มาก พอสมควรนะครับ ก็ทยอยกันมานะครับ แต่ว่าการลงทะเบียนนอกเขตเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องจำให้ดีก็คือเรื่องของเราอยู่เขตเลือกตั้งไหนด้วยนะครับหนึ่งเขตเลือกตั้งไหนสองเราอยู่จังหวัดไหนนะครับ เพราะว่า อ่าเวลาที่เราลงคะแนนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เวลาใส่ซองเนี่ยนะครับเขาจะต้องส่งซองบัตรของเราเนี่ยไปที่เขตเลือกตั้งที่เรามีมีเป็นชื่อเป็นผู้มีสิทธิ์อยู่ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ตรวจเช็คให้ดีเราไม่จำของเราว่าอยู่เขตเลือกตั้งไหนอยู่จังหวัดไหนให้ดีเนี่ย บางทีเจ้าหน้าที่ก็อาจจะมีลงที่เขตที่ซองผิด แล้วพอส่งไปผิดซองเนี่ยผิดหน่วยเลือกผิดเขตเลือกตั้งเนี่ยมันก็จะมีผลต่อเรื่องของบัตรเขย่งหรือว่าการมีผลต่อเรื่องของคะแนนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องตรวจสอบในขั้นตอนนี้ด้วยนอกจากการลงคะแนนลงคะแนนเลือกตั้งตามปกติที่เราเคยลงเพราะว่าเลือกตั้งนอกเขตมันจะต้องส่งบัตรไปจังหวัดที่เรามีสิทธิ์นะครับอันนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องที่ลงลงคะแนน เลือกตั้งล่วงหน้าได้ดูตรงนี้ด้วยนะครับท่านต้องตรวจเช็คหน้าซองให้ดีว่า จ่าหน้าส่งไปเขตเลือกตั้งที่ท่านมีสิทธิ์ถูกไหมจังหวัดถูกไหมอย่างเงี้ยนะครับถึงถึงจะถูกต้องครบถ้วนทั้ง
อย่างไรก็ตามการจัดการเลือกตั้งเป็นไปตามระเบียบของคณะกรรมการการเลือกตั้งอย่างเคร่งครัด เน้นความโปร่งใส สุจริต และปลอดภัย เพื่อให้ประชาชนสามารถใช้สิทธิ์ได้อย่างมั่นใจ โดยภาพรวมตลอดทั้งวันเป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อย
พี่น้องประชาชนแม่ฮ่องสอนที่เป็นผู้มีสิทธิเลือกตั้งทุกท่านครับ การเลือกตั้งเป็นการแสดงถึงความมีประชาธิปไตยนะครับ เพราะฉะนั้นในวันที่ แปด ตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึง ห้าโมงเย็น พี่น้องคนไทยทุกคนอย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเพื่อเลือกคนดีเข้าไปเป็นตัวแทนในสภา และเลือกพรรคที่เรารัก เพื่อจะได้มีนโยบายดีๆมาบริหารประเทศและส่งผลให้พี่น้องประชาชนมีความอยู่ดีกินดีครับ
สร้างสรรค์ประเทศไทย พร้อมใจไปเลือกตั้ง